ต้องมาทำงานหญิงก็ ต้องแยกประสาทว่าฉันต้องไปยิ้มไปคอนเสิร์ตโอเคมันร้องไห้ได้เพราะว่าในวันแรกก็คือเหมือนวิกฤตแบบจะถึงชีวิตเงี้ยไปเหรออะไรเงี้ย ฉันจะทำไงวะอะไรเงี้ยวันแรกมันเคว้งไปหมดเลยแล้วหดหู่มากแล้วก็วันที่สองก็คือต้องมาคอนเสิร์ตต่อ1 2 3มาคอนเสิร์ตต่อแล้วก็ต้องวางปัญหาทุกอย่างแล้วก็มายิ้มคอนเสิร์ตให้ทุกคนไม่รู้สึกว่าเราเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็น ปัญหากับงานนะคะนี่หญิงไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าคือ เราจะต้องอยู่กับทุกปัญหานะคะเพราะว่า ก็บอกตัวเองว่าให้เป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ต้อง รากแข็งแกร่งเมื่อมันโดนพายุใหญ่ๆมาแล้วก็เขวบ้างแหละเขวบ้างแต่เราต้องกลับมายืนให้ได้ทุกครั้งทุกปัญหาค่ะมันก็มีเหนื่อยแล้วก็มีท้อบ้างนะคะแต่ว่า เราก็ ร้องไห้ได้แหละเราหญิงก็เข้าไปร้องไห้ในรถแบบ ร้องไห้โฮกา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  เหมือนเด็กร้องไห้ในรถไปเลย สุดอ่ะแล้วก็ออกมาแล้วก็ปาดน้ำตาออกมาลุยงานคุยงานใหม่ตอนนี้ก็ถือว่าแกก็ กำลังพ้นวิกฤตดีขึ้นใช่แล้วก็ฟื้นฟูค่ะ
ใจเขาสู้ขนาดไหนคะ
<laughs> ใจเขาบอกว่าเขาสู้ค่ะเขาบอกเพราะว่าหญิงบอกว่าคุณให้ดูรูป คุณอุบัติเหตุรุนแรงมากนะอะไรเงี้ยสมอง รับรู้สื่อสารได้ดีทุกอย่างดีนะคะแล้วก็แขนมือยังพิมพ์ตัวหนังสือได้พิมพ์ใช้ได้นะคะแล้วแต่ในส่วนของ ตับเนี่ยคุณหมอลดยาแก้ปวดเพราะว่าค่าตับจะวาย เพราะว่าเหมือนแรงกระแทกมันแรงกระแทกมาก เขาก็ ยังเจ็บทนเจ็บเพราะว่าต้องลดยาบางตัวเพื่อที่จะไม่ให้ตับวาย วิกฤตอยู่ค่ะ ก็อดทนเขาอดทนเพราะว่าหญิงบอกว่าทุกคนเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจ
ตอนนี้พี่ไม้อาการเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจและพวกเราก็ มีความรู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้คนที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะเพราะว่าที่หญิงอาจจะพูดเรื่องส่วนตัวนะตอนนี้ก็คือว่า คำถามที่หลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยนะคะคุณไม้ก็มีอาการที่ พ้นวิกฤตผ่าตัดพ้นวิกฤตชีวิตแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของการเฝ้าระวังการติดเชื้อแล้วก็ เหมือนการกระแทกของภายใน เช่นตับเช่นไตอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากผ่าตัดกระดูกสันหลังที่หักไปแล้วนะคะก็จัด กระดูก ข้อที่4 5 6 7มันแตกพาดเฉลียงมานะคะแล้วก็กระดูกซี่โครง ขวานะคะซี่ที่4 5 6มันจะเชื่อมกันระหว่างกระดูกสันหลังกับซี่โครงที่แทงปอด ก็ผู้ป่วยก็ อึดใจสู้เพราะว่าค่าความดันเลือด ต่ำในตอนนั้นนะคะแล้วทีนี้แกก็สู้ที่จะไม่ให้แบบ ค่าความดันตก ตอนนี้ก็ถือว่าแกก็ กำลังพ้นวิกฤตดีขึ้นใช่แล้วก็ฟื้นฟูค่ะ
ใจเขาสู้ขนาดไหนคะ
<laughs> ใจเขาบอกว่าเขาสู้ค่ะเขาบอกเพราะว่าหญิงบอกว่าคุณให้ดูรูป
อืม
คุณอุบัติเหตุรุนแรงมากนะอะไรเงี้ย หลับใช่ไหมเขาก็บอกว่าณช่วงเวลานั้นช่วงเช้าเขาหลับ
อืม
แล้วเขาเสียใจมากที่แบบเขาไม่น่าหลับเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คือยิ่งเหยียบยิ่งหลับเนาะ
ค่ะ
คนที่มีภาวะเคยหลับน่าจะรู้ว่ามันอันตรายมากนะคะก็ขอเป็น
อืมอืม
ประสบการณ์ที่เลวร้ายให้ทุกคนได้ตระหนักว่าการขับขี่ถ้าร่างกายเรามันใช้งานหนักเกินไปไม่พร้อม ก็อยากจะให้พิจารณาการ ขับรถนะคะแล้วก็ค่ะ แล้วก็การตอบสนองในส่วนของ สมอง รับรู้สื่อสารได้ดีทุกอย่างดี
ทุกอย่าง
อืม
นะคะแล้วก็แขนมือยังพิมพ์ตัวหนังสือได้พิมพ์ใช้ได้นะคะคิดว่าน่าจะรัดเข็มขัดนะคะคิดว่าจะถ้าไม่รัดเข็มขัดก็คงเป็นหนักกว่านั้นนะคะ
อืม
แล้วแต่ในส่วนของ ตับเนี่ยคุณหมอลดยาแก้ปวดเพราะว่าค่าตับจะวาย
อืม
อืม
เพราะว่าเหมือนแรงกระแทกมันแรงกระแทกมาก เขาก็ ยังทนเจ็บเพราะว่าต้องลดยาบางตัวเพื่อที่จะไม่ให้ตับวาย
อืม
อืม
วิกฤตอยู่ค่ะ ก็อดทนเขาอดทนเพราะว่าหญิงบอกว่าทุกคนเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจ
อืมส่วนตัวพี่หญิงลีเองมีการให้แบบว่าให้กำลังใจเขายังไงบ้างแบบพูดคุยอะไรกับเขาบ้างไหม
อืม
พูดคุยอะไรกัน
ก็พูดหัวเราะทั่วไปไม่ให้เขามีภาวะ
อืม
สะเทือนใจเพราะว่าหญิงก็บอกว่า
อืม
คือตอนนี้ต้องอดทนอย่างเดียวเพราะว่ากระดูกมันหักเยอะแล้วก็ปอดก็คือฉีกโดนแทงจากกระดูกซี่โครง คุณต้องแข็งใจคุณต้องเข้มแข็งแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรทุกอย่าง ห้ามคิดอะไรคือทุกคนไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรไม่ได้แบบ คือพ่อแกก็แบบเอ้า เอารถพ่อไปแกกลัวว่าพ่อจะโกรธแกว่าเอารถไปพังหญิงบอกไม่ต้องคิดตรงนั้นเดี๋ยวเรื่องนั้นมันก็มีรถที่บ้านก็ใช้กันไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะแกกังวลว่าพ่
ค่ะ
อของหญิงอาจจะแบบเสียใจอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
แล้วทุกคนก็มาเยี่ยมแกแกก็รู้สึกว่าแกเสียใจนั่นแหละคือทุกคนมันผ่านจุดนั้นมานะคะส่วนหญิงลีก็ ต้องมาทำงานหญิงก็
อืม
ก็ต้องแยกประสาทว่าฉันต้องไปยิ้มไปคอนเสิร์ตโอเคมันร้องไห้ได้เพราะว่าในวันแรกก็คือเหมือนวิกฤตแบบจะถึงชีวิตเงี้ยไปเหรออะไรเงี้ย ฉันจะทำไงวะอะไรเงี้ยวันแรกมันเคว้งไปหมดเลยแล้วหดหู่มากแล้วก็วันที่สองก็คือต้องมาคอนเสิร์ตต่อ
อืม
1 2 3มาคอนเสิร์ตต่อแล้วก็ต้องวางปัญหาทุกอย่างแล้วก็มายิ้มคอนเสิร์ตให้ทุกคนไม่รู้สึกว่าเราเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็น ปัญหากับงานนะคะ
อืม
อืม
ก็แยกแยะในส่วนนั้น
เห็นว่า เขาแบบเหมือนเหงาจนต้องโทรหาเราตลอดเลยพี่หญิง
ก็น่าจะยังรู้สึก เคว้งๆอยู่ค่ะเขาก็คงคิดว่าหญิงก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเฟซอย่าอะไรนะเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
ก็เดี๋ยวจะมีคนโทรมาเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้พักผ่อนถ้ามีอะไรก็โทรหาหญิงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ในส่วนของพี่หญิงเองภายนอกที่แข็งแกร่งกลับไปบ้านมันมีนอนร้องไห้อย่างนี้ไหมครับ
ตอนนี้หญิงไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าคือ เราจะต้องอยู่กับทุกปัญหานะคะเพราะว่า ก็บอกตัวเองว่าให้เป็นต้นไม้ใหญ่
อืม
ที่ต้อง รากแข็งแกร่งเมื่อมันโดนพายุใหญ่ๆมาแล้วก็เขวบ้างแหละเขวบ้างแต่เราต้องกลับมายืนให้ได้ทุกครั้งทุกปัญหาค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่เคยร้องไห้ให้กับพี่ไม้เห็นถูกไหม
อืม
ก็ร้องไห้ใส่กันอยู่คือเขาก็ร้องไห้เราก็ร้องไห้อยู่ว่าเราก็สงสารเขาเจ็บเนาะ
เออ
พี่หญิงตอนนี้เหมือนมรสุมชีวิตเข้ามาตลอดเลยพี่หญิง
หญิงก็คิดว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสของหญิงนะบางอย่างที่หญิงบาดเจ็บภายในหนักๆหญิงก็เข้าป่าไปทำเกษตรกร หญิงก็รักษาบาดแผลภายในของหญิงด้วยการที่หญิงก็อยู่แบบ นิ่งๆสงบของหญิงนะคะบางอย่างการปะทะอะไรการ แรงอะไรใดๆหญิงก็งดที่จะถอยหลัง ถอยไปตั้งหลักตัวเองค่ะ
อืม
หญิงให้เวลามันเยียวยาทุกอย่างค่ะ
อืมสำหรับเรื่องนี้พี่หญิงลีเชื่อไหมคะว่าที่แบบ เขาพ้นวิกฤตมาได้เป็นแบบเชื่อพี่หญิงลีปาฏิหาริย์ไหมอะไรเงี้ย
ปาฏิหาริย์
อะไรเงี้ย คิดว่าแบบปาฏิหาริย์มีจริงไหมเอาจริง
หญิง มีความ
จากวันแรกที่แบบที่พี่หญิงบอกว่าแบบอุ้ยฉันคิดว่าเขาจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันหนักมากนะคะก็เพราะว่า มันก็เหมือนปาฏิหาริย์หรือว่ามันเหมือนปาฏิหาริย์หรือว่าพลังงาน แรงใจหรือเปล่านะคะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของคนที่ขับขี่เพราะว่าสิ่งแรกที่จะถูกรักษาเลยก็คือพรบหรือว่าประกันสังคมชื่อบัตรประชาชนให้อยู่ว่าบัตรประชาชนและทุกอย่างกระจัดกระจายไปหมดตามหาเกือบกว่าจะติดต่อพวกเราได้เกือบ2
อืม
ชั่วโมงแต่เขามีบัตรประชาชนพอเช็คชื่อปุ๊บเขาได้รับการรักษาทันท่วงทีอันนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีสติในการขึ้นรถว่าทุกครั้งจะต้องรู้ว่าโอเคถ้าฉันอุบัติเหตุแล้วกระจัดกระจายทุกคนจะต้องมีอะไรในรถไว้นั่นแหละ
อืมอืม
อย่างพี่หญิงเองคือการที่เรามาเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ
<laughs>
มันมีบางครั้งที่มันเหนื่อยหรือว่ามันท้อไหมคะ
มันก็มีเหนื่อยแล้วก็มีท้อบ้างนะคะแต่ว่า เราก็ ร้องไห้ได้แหละ
อืม
เราหญิงก็เข้าไปร้องไห้ในรถแบบ ร้องไห้โฮกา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 กเหมือนเด็กร้องไห้ในรถไปเลย สุดอ่ะแล้วก็ออกมาแล้วก็ปาดน้ำตาออกมาลุยงานคุยงานใหม่
อืม
อืม
ใช่ค่ะหรือบางทีถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็วิ่งกอดใครสักคนแล้วก็ร้องไห้โฮกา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 กไปเลยเพราะมันถ้าเรา
อืม
อั้นไว้มันจะ เป็นบ้านะจ้ะจ้ะจ้ะ
ในส่วนของคุณหมอเองได้บอกไหมคะว่าพี่ไม้จะกลับมาหายดีเดินใช้ชีวิตได้ปกติแน่นอน
อันนี้ก็เป็นการเฝ้าระวังหรือว่าเป็นการกายภาพต่อไปนะคะเบื้องต้นก็โชคดีที่คุณหมอได้ช่วยเหลือนะคะรักษาในการผ่าตัดแล้ว
อืม
ต่อไปก็คือกำลังใจแล้วก็ กำลังของผู้ป่วยเองหญิงคิดว่า เขาสภาพจิตใจดีก็ถือว่าดีแล้วสำหรับการเดินหรือว่าการออกกำลังกายกายภาพนั้นก็
อืม
มีหน้าที่ดูแลกันไป
อืม
อืม
ไม่ทิ้งกัน
ระยะเวลาในการรักษาตัวคุณหมอได้บอกไหมคะ
เรา
สำหรับ ทางการแพทย์ก็คงเป็น6 เดือนหรือว่าปีหนึ่งที่จะแจ้งรายละเอียดได้นะคะ
อืม
เรามีเชื่อเนาะยังไงก็เชื่อว่าแบบต้องกลับมาเป็นปกติแน่นอน
ก็หวังว่าอย่างนั้นค่ะทุกคนก็มีความหวังหญิงก็มีความหวังเขาก็มีความหวัง
อืม
จิตใจเขาบอกเองว่าผมจะสู้ผมจะสู้ผม จะกลับผมจะมาเดินผมจะสู้เขาพูดอยู่ตลอดเราก็เลยรู้สึกว่า มันต้องดีสิเพราะว่าเธอสู้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะ
นะคะทุก
ถ้าเชื่อว่าตอนนี้เขาฟังเขาดูอยู่แน่นอนถ้าแบบว่าคลิปออกไปเพราะว่าเขา <laughs> ดูเนาะ
เออ
มีอะไรอยากจะแบบบอกเขาไหมอะไรอย่างงี้
อืม
ก็ ดีแล้วเก่งแล้วอดทนได้ทำเพื่อทุกคนมาเยอะแล้ว
อืม
อืม
นะก็พวกเราก็ทำเพื่อทุกคนมารอบข้างเราทุกอย่างเราก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกน้องพนักงานทั้งวงดนตรีทั้ง รีสอร์ทหญิงลีเรา นำรายได้สู่หลายๆครอบครัว ก็หวังว่า คุณงามความดีทุกๆคนพ่อแม่บารมี ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะ ทำให้พวกเราได้มีชีวิตที่มันจะดีขึ้นแหละหญิงก็หวังว่า สิ่งดีๆจะมาทำให้แฮปปี้นะยังไงก็ให้สบายใจก่อน ร่างกายยังไงก็ยังมีชีวิตอยู่ก็สู้กันนะ
อะไรที่ทำให้พี่หญิงสู้ได้ยิ้มได้ในทุกวันนี้คะ
หญิงไม่รู้อ่ะ หญิงไม่รู้ว่าหญิง
อืม
คือหญิงก็ เรื่อยๆอยู่หญิงยังไม่ทราบแล้วก็ หญิงก็บอกตัวเองว่าต่อไปหญิงก็เจอปัญหามาหญิงก็คงชินแล้วแล้วก็คงอาจจะแบบ ไม่ร้องแล้วมั้งหรือหัวเราะอย่างเดียวหรือว่าหัวเราะเพราะว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่าวะ
อืม เออ
แข็งแกร่งจ้าหญิงเล็กอ่ะ
เออ
สู่เด้อหญิงมีหน้าที่ทำเพลงทำงานค่ะ
อ่
อืม
แล้วหญิงก็ยังเป็น
าโอเค
เสาหลักของบ้านอยู่
ค่ะเออ
อืม
ฉันก็ขอบคุณเธอที่เธอก็
เออ
ถามข่าวฉัน
อืม
เออ โอเค
ให้กำลังใจคนน้ำท่วมน้ำเด้อค่ะ
เออ
อืม เชื่อว่าผ่านไปได้เนาะพี่หญิงเนาะ
เขาหนักกว่าเขาหลาย
อืม
เออ
คนอื่นหนักกว่าเราก็เยอะเราก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็เราก็ต้องตอบแทนสังคม
เออ
อืม
เราก็ช่วยกันกลับไปบริจาคเลือดเพื่อเติมเข้าคลังทุกคน ทุกฝ่ายนะคะแต่ทำเป็นหญิงก็จะเป็นจิตอาสาตอบแทนสังคมต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
อืม อืม อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ